สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธนพร พรมสาร วันนี้จะมาอธิบายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแคลคูลัสเบื้องต้น ในหัวข้อ ลิมิตของฟังก์ชัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ข้อที่ 19 นะคะ ลิมิต รูท x ลบ3ส่วน x บวก 6 เมื่อ x เข้าใกล้ 3 ทางบวกนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะหาข้างบนก่อน ก็จะได้เป็น รูทลิมิต x ลบลิมิต 3 เท่ากับ เราก็แทน 3 ลงในสมการเลยนะคะ ก็จะเป็น 3 ลบ 3 เท่ากับ 0 ต่อไปก็จะหาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นลิมิต x บวกลิมิต 6 เท่ากับแทน 3 ลงไปก็จะเป็น 3 บวก 6 เท่ากับ 9 ก็จะได้เป็น 0 ส่วน 9 0 ส่วน 9 ก็คือ 0 นะคะ ฉะนั้นก็ตอบ 0 เลยค่ะ